ที่ป๊อปกับกอใหม่คืนดีกันเป็นเพราะหนูเองแหละ หนูจ้างเดสตินีมา
เรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้ว
พี่รู้ได้ไงอะ
ก็ฉันตามดูเธออยู่
งั้นโอนมัดจำเลยนะคะ
ขอยืมก่อนแล้วกันนะคะ แล้วพี่ตามดูหนูทำไม
คือ ฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกเธอเหมือนกัน ฉันรักเธอ
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม